กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ งวดวันที่1 มิถุนา65นะครับมาแล้วนะครับหวยซองอาจารย์หนูนะครับหวยซองอาจารย์หนูนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมเลขมงคลอาจารย์หนูนะครับให้หลัก9นะครับบนนะครับ เด่นให้หลัก4รองให้หลัก9นะครับชุด3ตัวเต็งโต๊ดนะครับ ไปกันยาวๆเลยนะครับ140 342 845 948 049 690 292 495 298ชุด2ตัวบนเต็งโต๊ดนะครับ40 42 45 48 49 90 92 95 98นะครับ เด่นล่างนะครับให้หลัก2หลัก7หลัก2หลัก7เลขมงคลนะครับเด่น2วิ่ง2นะครับ21 25 26 27 29 71 75 76 77เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์หนูนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ไปตามต่อเลยนะครับงวดที่1มิถุนายน65นะครับเลขสูตรนะครับ เลขสูตร1นะครับให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก4หลัก5หลัก6หลัก2หลัก3หลัก4ให้หลัก4หลัก5หลัก6หลัก2หลัก3หลัก4 4 5 6 2 3 4สูตร2นะครับ ให้หลัก3หลัก4หลัก5หลัก7หลัก8หลัก9หลัก3หลัก4หลัก5หลัก7หลัก8หลัก9 3 4 5 7 8 9นะครับรอผลนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ1มิถุนายน65นี้นะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่1มิถุนายน65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับชี้ขาดล่างนะครับชี้ขาดล่างนะครับชี้ล่างวิ่งนะครับ ให้หลัก2นะครับเด่น2วิ่ง2ลูด2นะครับสายวิ่งสายลูดชอบ2วันนี้จัดเลยนะครับ2 3 2 7 2 3 2 7 2 3 2 7นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับแบ่งปันให้ท่านผู้ชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะครับงวดนี้โชคดีมีโชคหมานๆเฮงๆทุกท่านทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ